สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าว หนึ่งคนรักว่าวครับ วันนี้เราจะปล่อย แม่ลูกนะครับ ลายธงชาติ ขนาด1.80 เมตรครับ มีลม อ่อนๆนะครับลม10เดี๋ยวลองปล่อยดูเนาะว่าจะอยู่ไม่อยู่ ไปชมครับ สายลุยไม่คุยมาก ลุยพี่น้องลุย นี่ ลูกรักพี่น้องโอ้ย ฟังเสียงหอบเลยครับโอ้ย ตาย เห็นตัวว่าวครับ ครับพี่น้อง ลมบดีหรอครับ ลมไม่ดีครับ ลมบนไม่มี ฟังเสียงหอบเนาะ นะครับว่าเจอลม ไม่มีลมบนครับหนองบัวลำพู มีแต่ลมล่าง ลมล่างนี่ครับแบบนี้ นี่ครับ แต่ลมบนไม่มีครับ นู่นครับพี่น้อง อยู่บนฟ้าแล้วครับแต่ ลมบนไม่มี แต่คนวิ่งจะเป็นลม สู้จริงๆครับคลิปนี้ พยายามมา เป็นเดือนครับพยายามมาเป็นเดือน พยายามมาเป็นเดือนพี่น้องเอ้ย มาอยู่ ขึ้นแล้วก็ตก อันนี้ก็มันมีลมบน ลมบนมันมีพี่น้อง ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ครับ ต้องเฝ้าไม่งั้นตกใส่ต้นไม้แน่ ถ้าจะไม่รอดเดี๋ยวผมจะสาวลงมา สาวให้ชมถือโอกาสสาวให้ชมเลยนะครับ โอ้ยลมกับบ่มี เสียสิได้แต่ละคลิปพี่น้องเอ้ย แล่นจนเสือเปียก ลมนี่1นะครับ แดดนี่99รวมกันเป็น100พอดีโอ้ย ตาย เอาขึ้นพี่น้องเอาขึ้น ไม่ให้ตกขึ้นแท่นไป มาตกที่ ลงเรียบร้อยพี่น้อง ไม่อยู่ ลมบนไม่มีเลยครับ เลยเก็บ นี่ครับ เดี๋ยวถ้าตอนเย็น ลมดีๆผมจะออกมาปล่อยอีกช่วงอีกรอบนึงนะครับ ช่วงเย็นเนาะ รอดูก่อนรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปทำคลิปนี้ให้ดูพี่น้อง ความยาวเชือกเนาะ นะครับนี่ซื้อมาจากไทยวัสดุนะครับขนาด 2.5 มิล นะครับ เขาบอกว่ายาว250 เมตรจริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะทำการวัดให้ดูนะครับโดยใช้ตลับเมตร วัดทีละ2 เมตร2 เมตรอย่างนี้ครับพี่น้อง รอชมนะครับ